อืมเนี่ยละ แค่นี้ ไก่ละ ไก่ละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พริกไทยใส่ไปแล้วค่ะ เกลือก็ใส่แล้ว เนื้อกวางเราก็ไปคั่วซะก่อนนะคะ ไปคั่วให้แห้งก่อนแล้วเราค่อยใส่ นั่นนะคะกะหล่ำปีเราก็เป็นกะหล่ำปีแบบนี้นะคะ แต่ก่อนก็งงเหมือนกันนะว่าฝรั่งแกงกะหล่ำปีนี่ก็เหมือนกับแกงแกงอะไรนะ แกงคั่วบ้านเราอะ เพิ่งมาเห็นนะ ก็ใส่กะหล่ำปีใส่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะใส่ไปอีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวล้างให้สะอาดแล้วก็เอากรองน้ำอะไรเรียบร้อยใส่แครอทไปนะ เหมือนกับแกงป่าแล้วใส่กะทิเคยกินไหมเพื่อนๆเคยกินไหมแกงป่าใส่กะทิอ่ะ ใครใครเคยกินไหม อร่อยมากๆเลยนะแกงป่าแล้วใส่กะทิด้วยนะคะ คนโบราณเขาชอบทำกันโอ้ยยิ่งเป็นแกงคั่วเนื้อเนี่ยนะ คั่วเนื้อใส่ แกงป่าแล้วใส่กะทิเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆจ๋า จะบอกใครเชียวจะหอมใบโหระพานะคะ หอมใบโหระพาหอมใบ ต้นหอม ใส่โหระพาเข้าไปโอ้ เขาให้ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแกงแล้วอร่อยจริงๆนะเพื่อนลองไปทำดูนะคะเขาเรียกแกงป่านะคะ อันนี้เป็นเนื้อกวางนะคะเนื้อกวาง นี่ใส่นมไปแล้วนะคะแกงแกงกะทิ ฝรั่งนี่ต้องใส่นม ถ้าไม่ใส่นมนี่จะไม่กลิ่นจะเป็นกลิ่นไทยๆนะ เราต้มไข่ไปแล้วกินกับมันฝรั่ง ก็ชิมหน่อย อืม ทำทีไรก็อร่อยทุกครั้ง <laughs> จะบอกยังไง อร่อยเอง เชิญมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทำเองก็อร่อยเองนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ และไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้น นี่ขาดแต่เนยเดี๋ยวเนยเดี๋ยวมันฝรั่งก็ต้มสุกๆแล้วนะคะ เห็นไหม ทีนี้เสร็จแล้วเราก็อยากให้นัวนะคะเราก็ใส่นมลงไปนะคะ ใส่นมลงไปนิดหน่อยก่อนใส่ไปแค่นี้ก่อน ใส่นมลงไป เดี๋ยววันนี้มีของหวานด้วยนะคะ ต้มถั่วแดง จะต้มถั่วแดงนะคะ ทำให้เสร็จก่อน จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เหมือนแกง ใครเคยกินกระผัดกะหล่ำปลีใครแกงคั่วผัดกะหล่ำปลีนี่อร่อย แต่กะหล่ำปลีที่นี่มันจะแข็งๆนะคะมันเป็นกะหล่ำปลีแช่เย็นนะ เป็นพันอีกพันหนึ่ง เราใส่เนี่ย ทีนี้สีมันไม่สวยใช่ไหม เพื่อนจ๋าสีไม่สวยเราก็ใส่ผงปาปริก้าลงไปอีก ผงปาปริก้าลงไปอีกนะคะ เพื่อให้สีเขา เข้มๆหน่อยจะได้ไม่จืดนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่พริกนะ ใส่ออริกาโน่ไปหน่อยนะคะ โอเรกาโน่ แล้วเราก็คนข้างไว้ เนยเรายังไม่ใส่เราใส่ตอนสุดท้ายนะคะอันนี้ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นแหละเพื่อนๆจ๋า ไม่มีอะไรเยอะเลย เนี่ย แล้วใส่อันนี้บวบนะคะบวบฝรั่งอะสุคีนีอะ สุคีนีนะคะเพื่อนๆกินกับต้มไข่นะคะ สี่ฟองคนละสองฟองกันกับป๋า อร่อย อร่อย แกงทีไรก็อร่อยทุกทีเห็นไหมคราวที่แล้วก็ชิมให้ดูน้ำจะเหมือนเหมือนเดิมคราวที่แล้วนะคะ อืม อร่อยมากๆไม่ได้ยากนะคะทำกับข้าวนี่วันนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำหวาน หวานถั่วแดงนะ อยากนึกอยากกินนะคะซื้อมา แช่ตู้เย็นไว้แล้วไม่ได้ทำสักที ชอบกินถั่ว ถั่วนี่มีวิตามินนะคะเพื่อน ให้ดูเพื่อนๆให้ดูถั่วจะเป็นประมาณอย่างนี้ เขาจะผ่านการพัชเจอไรซ์มาแล้วนะคะ ถั่วเพื่อจะเป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะ เป็นกล่องนะคะ ถั่วแบบนี้นะคะ จะเอาทำหวานนะคะ ตอนนี้สุกแล้วเสร็จแล้วนะ แกงก็เหมือนกับแกง แกงบ้านเรา แต่เราไม่ใส่พริกแกงไม่ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่อะไร แกงฝรั่งง่ายๆนะคะ นี่เวลาเราจะเสร็จแล้วเราก็ เมื่อกี้เติมนมไปแล้วนะ ก็เหลือแต่เนย อันนี้เราก็ต้องการให้มันข้นหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ยก็จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม ก็อย่างเงี้ย แค่เนี้ย ทีนี้เรา เพื่อจะกินให้น้ำเขาข้นๆกินกับ อาหารกินกับอ่าอะไรนะกินกับมันฝรั่งต้มนะ เราต้องใส่แป้งนะคะแป้งข้าวจะแป้ง ข้าวโพดนะคะใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็เอาแป้งมันก็ได้ ยากนะคะ ผสมสักหนึ่ง สักครึ่งสัก สองช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเราเพื่อจะต้องการให้น้ำเขาเข้มข้นนะคะเราก็ใส่ เทลงไปเลยค่ะ ใส่แป้งลงไปนะคะแป้งข้าวเจ้านะ จากนั้นเราก็คนเนี่ยเขาจะออกข้นนะ เนี่ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำก็จะเป็นแกงแกงบ้านเราไปเลย เออไม่ไม่ถ้าไม่ใส่แป้งอ่ะมันจะเป็นแกงบ้านเราไปเลย อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเสร็จแล้วเราก็ใส่ พอใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเรารู้ว่าสุกแล้วเสร็จแล้วเราจะ เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะเพื่อนๆใส่เนยใส่เนยลงไป แต่ต้องปรุงให้สุกให้เสร็จให้รู้ว่าเสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปเลยเสร็จแล้วแค่นี้เราก็หมักไว้อย่างนี้ สุกเป็นอันว่าเสร็จนะคะ อืม หอมหน่อยเป็นหอมเนยขึ้นมาเชียว อันนี้นะเพื่อนๆ อันนี้นะ ได้ถั่วมานะคะ ได้ถั่วมาแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมถั่วแดง ถั่วแดง ถั่วแดง ถั่วแดงกับถั่ว นี่สุกแล้วนะคะ แกงเราสุกแล้ว เราจะต้มถั่วดักต่อนะคะเนี่ย ต้มถั่วต่อเลย แกงเราสุกแล้วนะคะ เราจะทำหวานนะคะ หวานถั่วแดง ทำหวานถั่วแดงนะ ดู เห็นไหมชัดไหม ไม่รู้อะไรขาวๆเนี่ย อ๋อ อ๋อ สะท้อนเนาะ มันสะท้อนเฉยๆ น้ำสะท้อน แกงก็สุกแล้วเนาะ มันฝรั่งก็พร้อมแล้ว นี่จะทำหวานนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเพื่อน แกงกะหล่ำ แกงกะหล่ำใส่เนื้อกวาง ให้ดูเดี๋ยวไปถูกนะ เมื่อเช้าทำขนมนะ เดี๋ยว นี่เพื่อนจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เหลือแต่ต้มถั่ว เราจะทำหวานนะคะ อันนี้เราล้างมาแล้วนะคะ เราต้องล้างก่อนนะคะเพื่อนๆล้างแล้วก็เอาเติมน้ำนะคะเนี่ย จะไม่เอาหวานมากนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะ เราจะเอา พอหวานไปเล่มไปเล่มไปเล่มเฉยนะ ใส่อีกหน่อย สองช้อนครึ่งนะ ช้อนไม่เต็มนะคะ รวมกันแล้วน่าจะได้น้ำตาลแค่ช้อนกว่าๆเอง เราจะใส่ อินทผลัมลงไปด้วยนะคะ นี่อินทผลัมนะหนึ่ง สอง สามนะคะเพื่อนๆ อินทผลัมเขามีรสหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อตัดรสนะคะ อาหารทุกชนิดต้องใส่เกลือนะคะเพื่อนๆจ้ะ ใส่เกลือไปนิดนึง พอละแค่นี้ ก็จะได้ ไข่ก็สุกแล้วนะคะเนี่ยไข่ ต้มสี่ฟอง ก็ตามเคยนะคะ หายไปไหน ว่าลงสี่ฟองนะเมื่อกี้มันมีสาม มีสามฟอง ลงสี่ฟอง มาให้ปลากินฟอง ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เขย่านะไข่นะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเราไม่เขย่าเราก็ใช้วิธีแบบนี้นะคะ เคาะกันอย่างเงี้ย เคาะกันแบบนี้ ปอกง่ายไหม ปอกง่ายมากเลย ใส่ไปในหม้อนี้ เอ้าใจร้อนไปไหมใจร้อนไม่ได้นะคะเขาจะแตกอย่างเงี้ยใจเย็นนะคะ ใจร้อนไม่ได้ ทำกับข้าวทำอะไรแล้วแต่ต้องใจเย็นๆ เราก็ตั้งไว้อย่างเงี้ย ก็จะได้ต้มถั่วเขียวนะคะถั่วถั่วกินกับหลังอาหาร เป็นอันว่าเสร็จ ไม่ยากเลยใช่ไหมเพื่อน อันนี้นะคะมันฝรั่งจะปอกให้ป๋าซะหน่อย แกจะกินวันหนึ่งไม่เกินสามลูกอะมันฝรั่ง มันฝรั่งนี้นะคะ ถ้าเราปอกแล้วไปต้มนี่จะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆจำไว้นะ ต้มทั้งหัวเลยทั้งเปลือกเลยนะคะ แต่ที่บ้านป๋าเนี่ย พี่สาวป๋าก็จะปอกตลอดเลย แต่พี่ชายแกอยู่เมืองหลวงเฮลซิงกินั่นไม่ปอก แกชอบกินมันฝรั่งที่ไม่ปอกเปลือก แกะออกมามันก็จะสวยนะคะ เนี่ยแกะออกมาก็จะสวยๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราปอกแล้วไม่ได้รสชาตินะคะ วิตามินเขาจะเอาศูนย์ออกไปหมดเลย คนส่วนมากเขาไม่ค่อยปอกกันแต่เขาถ้าเขาขายขายใน ร้านอาหารอาหารเขาจะปอกซิเกลี้ยงเลยป่ะเพื่อน เขาเคยอยู่ มา เขาจะปอกเกลี้ยงเลยนะ ร้านอาหาร เขาจะรับมาจากโรงงานส่งอีกทีหนึ่งนะคะ ร่อนแล้วร่อนอีกนะ ผักเผือกอะไรเนี่ยโอ้โหวิตามินนี่ไม่มีเลยเพื่อนบอกบอกไว้ก่อน แต่ ว่าพูดถึงความสะอาดนี่สะอาดจริงๆประเทศฟินแลนด์เนี่ยโรงงานอะไรโรงงานอะไรเนี่ยต้องต้องสะอาดต้อง perfect ต้องอะไรไม่มีหมกเม็ดอ่ะ ต้องสะอาดเขาจะไปตรวจนะคะ ไม่ผ่านเขาสั่งปิดเลย ใครไม่ใช่ใครใครจะมาเปิดได้ง่ายๆร้านอาหารอาหาร ไม่ผ่านขั้นตอนไม่ผ่านอะไรไม่ใช่ไม่ได้นะ ตึกที่เช่าร้านรวงที่เช่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีกลิ่น เชื้อรุงเชื้อราเขาไม่ให้เปิดเขามาตรวจมาอะไรดูแล้วเขา วิธีของค่อยต่างกับป่านะเวลาเขาปอกมันฝรั่งก็จะปอกอย่างเงี้ย ก็จะปอกอย่างเงี้ยเอามีดขูด เออเอาช้อนขูดอย่างเงี้ยจะง่ายค่ะ เนี่ย เนี่ยปอกอย่างเงี้ย ขูดง่าย ทำให้ป๋ากินก่อนไง คงหิวแล้วนี่บ่ายสามกว่าแล้ว ใช่บ่ายสามกว่าแล้วหิวแล้ว โอเค นี่ก็เสร็จ ไฟก็เสียนะไฟหลอดเมื่อเช้า นี่นะคะก็จะได้ ก็จะได้อาหารมาดูก่อน นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ เรา จะให้ เข้มข้นนะคะ อันนี้จะไม่ใส่นมนะ ไม่ใส่นมใส่อะไร ถ้าไม่ปุดไม่ไม่เอาแป้งใส่เนี่ยมันจะเป็น มันไม่เกาะกัน มันจะทำเหมือนเต้าส่วนนึกภาพออกไหมเพื่อนเพื่อน นึกภาพออกไหมคะหวานเต้าส่วนอร่อยอร่อยนะ ใครเคยกินเต้าส่วนที่อร่อยอร่อยไหม เออ เอ ไอ รู้ไหม เอ ไอ รู้ไหม เต้าส่วนอร่อยอร่อย เอ ไอ อืม ก็เอาแป้งเทใส่นะคะ ใส่ไปเลย เทลงไปเลย เพื่อให้เขามีรสเข้มข้นนะคะ อ่า เห็นไหม ก็จะเข้มข้นขึ้นมา จะได้อย่างเงี้ย จะได้จะได้ จะไม่ใส่นม เราไม่ได้ทำตะเทิงไป ก็จะได้อย่างเงี้ย น้ำแบบนี้ เสร็จละ เป็นอันว่าเสร็จไหม ก็ใส่อินทผลัมไปเห็นไหมคะเนี่ย เขามีความหวานของเขา ก็ใส่อินทผลัมนี่รสเขาจะซอฟต์ลงจะนุ่มลงนะคะ เทคนิคนะคะ นี่ นี่เทคนิคนะคะ เคล็ดลับนะคะ ทีนี้ก็เราก็มาปรุงอาหารให้ป๋า ปิดได้แล้วค่ะ ปิดได้แล้ว ปิดแล้วล่ะค่ะ วันนี้คงไม่ให้ป๋ากินให้ดู เพราะว่าจะ จบไลฟ์สดนะคะ จะตัดต่อวิดีโอลง อันนี้สุกแล้วเราก็เอายกออก สุกแล้วนะคะ แล้วก็ยกออกเพื่อจะเอาอาหารมาตัก เช็ดปานไว้ก่อน นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม ก็ให้ป๋าไปสองลูกแล้ว นี่แบบนี้ วันนี้ไม่ได้ทำผักนะก็ตักนี้ กะหล่ำปี <laughs> ใส่เนื้อกวาง แกงกะหล่ำปีใส่เนื้อกวาง เป็นไงคะหน้าตาเขา ใช้ได้ไหม เนี่ยก็จะกินอย่างเงี้ย มาเพื่อนๆจะมีไข่นะ ถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็ทานได้หลายคน แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลย ไกลไป ไกลไป นี่นะคะเออได้แค่นี้ มันฝรั่งปอกเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป ไม่ต้องปอกเกลี้ยงก็ได้ เราถ้าเอาเกลี้ยงหมดในวิตามินหายหมดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ก็ตักเห็นไหมไข่นี้จะสุกเกินนะเนี่ยไข่ สุกเกิน นี่ค่ะ ก็ได้ละ อาหารเย็นนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะเข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่จ้า